มาเลขวาสนา2ตัวที่บอกไปก็คือ 5665 นะคะ เป็นความหมายเดียวกัน 56 กับ 65 ก็คือคู่เลขเดียวกัน อีกคู่เลขวาสนาหนึ่งที่ ถูกเชิดชูในเรื่องราวของเบอร์มือถือก็คือ 99 แต่ว่า 99 เขาไม่ค่อยเอามาเล่นในเรื่องราวของกระแสการตลาด เพราะว่ามันจะมี บางเจ้าหรือว่า ในบางของศาสตร์ที่เขาบอกว่า 99 เป็นเรียกที่เป็นเรียก 99 เป็นเลขที่ใช้เราเพี้ยนใช้แล้วบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ เอาจริงๆเนาะไม่ได้บ้าบอนะคะ เลข 99 เป็นเลขที่ถือว่าเป็นเลขมงคลจักรพรรดิสูงสุดนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีเขาไม่ได้หยิบมาทำกระแสการตลาดกันนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ บางทีเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เบอร์ตามกระแสการตลาด ชีวิตเป็นของเราอ่ะทำไมจะต้องไปขึ้นกับกระแสการตลาดที่ชาวบ้านชาวช่องเขาปั่น story ไว้ด้วยอ่ะนึกออกไหมในเมื่อเราสามารถที่จะลิขิตชีวิตเราเอง เพราะฉะนั้นที่เหมาะสมตอบโจทย์ที่สุดก็คือใช้เลขที่เหมาะสมตอบโจทย์กันในสิ่งที่เราต้องการ 99 ก็อาจจะเป็นอีกคู่เลขหนึ่งที่อาจารย์จะเอามา present เอามานำเสนอในวันนี้ว่าเป็นอีกเลขวาสนาหนึ่งที่น่าสนใจ คนที่ดวงตกมากๆ ลองไปหาเบอร์ดีในมงคล 8 ตัวทั้งหมดที่มี 99 มาผสมนะคะ แล้วก็ทำทานรักษาศีลรวมไปจนถึงสวดมนต์ภาวนาต่อเนื่องทุกวันทุกวันดวงชะตาคุณจะค่อยๆดีขึ้นด้วยกำลังบุญที่หนุนส่งคุณเรื่อยๆ แล้วก็ 99 เขาจะมาเป็นตัวสะท้อนว่าชีวิตคุณน่ะจะมีวาสนา คุณจะเป็นคนที่มีวาสนาเก่าที่สร้างมาดี หรือว่าได้สร้างวาสนาในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้น แล้วต่อไปในอนาคตคุณจะเป็นคนที่มีวาสนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต่อให้คุณดวงตกมันก็จะไม่พิ้วลงมาเนอะไหมคะด้วยอำนาจบุญคุณจะอาจจะค่อยๆ slow motion ลงมาแล้วถึงจุดที่ทำดีเรื่อยๆแล้วกรรมดีส่งผล คุณก็จะปิ้วขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะลูกค้างงอะไรคะเดี๋ยวพิ้วเดี๋ยวปิ้วนะคะ เอาเป็นว่าเราให้ลูกค้าได้อรรถรสในการบรรยายด้วยอาจจะมีพิ้วมีปิ้วมีตาติงหน่งอะไรบ้างไม่ว่ากันนะคะ จะได้สนุกสนุกเนาะเพราะฉะนั้น 99 เป็นเลขวาสนาที่ดีที่สุดเป็นคู่เลขที่ ปังที่สุดเฮงที่สุดในบรรดาคู่เลขเบอร์มือถือที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นเลขวาสนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ ได้ทำกุศลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเลขที่เป็นไปในทิศทางของโลกุตระหรือว่าทวนกระแสของกรรม คนที่ใช้เบอร์นี้จะได้ทำบุญปฏิบัติธรรมรวมถึงสามารถที่จะ ทำตัวเองให้หลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ได้เหมือนกัน ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็นเลขที่เป็นไปในทิศทางของโลกุตระด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังแบบว่ายังอยากมีความสุขทางโลกอยู่บ้างก็ ไปไม่ใช่มีความสุขในทางโลกอยู่บ้าง ใครอยาก อิงในเรื่องราวของการหาอยู่หากินมากสักหน่อยก็อาจจะไปใช้ในเรื่องราวของเลขวาสนาที่รองลงมาอีกคู่หนึ่งคือ 6556 นะคะ เป็นเลขที่เหมาะสมกับฆราวาสมากๆ ฆราวาสผู้ปฏิบัติธรรมก็คือคนที่ยังต้องกินต้องใช้ ยังต้องทำมาหากินแต่งหน้าทาปาก แต่ว่าก็ควบคู่ไปกับการทำบุญ อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ 5665 เป็นอีกคู่เลขวาสนาหนึ่งที่ดี รองลงมาจาก 99 นะคะ หรือบางคนบอกว่าหนูอยากได้แพ็กเกจเสริมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของทั้ง 5665 หรือว่า 99 ไปเลย คุณก็ไปหาเบอร์ที่มันมีทั้ง 5665 หรือว่า 99 ผสมไปเลย 5665 เป็นคู่เดียวกันนะคะ บางคนอาจจะใช้ 5699 หรือบางคนอาจจะใช้ 6599 ไปเลยอย่างนี้ก็ได้ ก็จะรวยเร็วแรงเฮงปังไปเลยนะคะสำหรับในเรื่องราวของเลขวาสนาอีก 2 ตัวก็คือ 5665 แล้วก็ 99 99 เนี่ยใช้แล้วไม่เพี้ยน เพราะว่าบางตำรับตำราเขาจะบอกว่า 99 คนที่ใช้ 99 เนี่ยเป็นคนเพี้ยนนะคะ เอาจริงๆมันไม่ได้เพี้ยน มันเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยบางทีเนาะเขาอาจจะคิดพูดทำไม่เหมือนคนอื่นนึกออกไหมคะ ซึ่งบางทีเราคิดพูดทำไม่เหมือนคนอื่น มันไม่ได้หมายความว่าเราเพี้ยน ถ้าเพี้ยนจริงๆเราต้องไปรักษาแล้วนึกออกไหมหรือว่าอาจจะ ไปตามสถานที่เฉพาะทางที่เขารักษาอาการสำหรับคนเพี้ยนแล้ว แต่เพี้ยนในความหมายของ 99 ที่เขาว่าเนี่ย เอาจริงๆอาจารย์ว่ามันไม่ได้แบบนั้นนะคะ มันไม่ได้ดูตองตองอองหรอก 99 มันเป็นเลขของคนที่มีเอกลักษณ์ มีอัตลักษณ์เฉพาะบุคคล หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คนที่จะรวยได้ คนที่จะ เรียกว่าเห็นโอกาส เห็นช่องทางในการใช้ชีวิตที่ แตกต่างไปจากคนอื่นเนี่ยบางทีมันไม่ได้จำเป็นว่าเขาเพี้ยน เขาแค่มีแนวความคิดที่ต่างไปจากคนอื่นนะคะ และถ้าเราเอาความคิดที่ต่างไปจากคนอื่นแล้วไปทำให้มันดียิ่งขึ้น หรือว่าเอาไปทำในเรื่องราวของการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะรวยได้ประสบความสำเร็จได้ เพราะอะไรคนอื่นยังไม่ทำอ่ะแล้วเราเอาสิ่งที่ดีๆที่คนอื่นเขายังไม่ได้ทำเอาไปพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เอาไปทำเป็นธุรกิจต่างๆเนี่ยคนก็อาจจะมาสนใจเงินทองก็อาจจะไหลมาเทมาในเรื่องราวของธุรกิจของเราที่ทำอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าเรามัวแต่ไปเดินตามตูดคนอื่นต้อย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 เขาขายน้ำแล้วก็ไปขายน้ำตามเขาขายแคบหมูแล้วก็ไปขายแคบหมูตามเขาขายข้าวมันไก่แล้วก็ไปขายข้าวมันไก่ตามอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยนึกออกไหมคะสู้เขาไปขายข้าวมันไก่แต่ว่าเราไปขายสเต็กจานเบ้อเริ่มอย่างเงี้ยคนก็จะแบบ แปลกแล้วก็ไปให้ความสนใจแล้วก็อาจจะไปกินสเต็กของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ อธิบายในเรื่องราวความหมายของ 99 ว่ามันไม่ใช่คนเพี้ยน มันเป็นแค่ในลักษณะของการที่เราอาจจะมีมุมมองที่ต่างไปจากคนอื่น แล้วก็จับเอามุมมองนั้นๆน่ะมาทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเอาไปทำในเรื่องราวของธุรกิจก็เรียกว่าสามารถที่จะมีความแตกต่างจากคู่แข่งได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เป็นจุดสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ แล้วคนก็จะหันมาสนใจตัวเรา พอคนหันมาสนใจในตัวเราหันมาซื้อหันมาใช้ในเรื่องราวของสินค้าของเรา เราก็มีโอกาสที่จะ รวยได้นึกออกไหมคะอันนี้เอา 99 มาพูดในเรื่องราวของการทำมาหากินว่าธุรกิจแล้วก็ในมุมมองบุคลิกภาพของ 99 อาจารย์ยืนยันว่าไม่ได้เพี้ยนนะคะเป็นเลขที่ทำบุญเก่งทำบุญแล้วเฮงนะคะทำบุญแล้วเห็นผลไวด้วยในเรื่องราวของ 56 ก็เป็นเลขที่เหมาะสมกับฆราวาสอีกคู่เลขหนึ่งเพราะว่าเลข 5 เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสเป็นในเรื่องราวของสติปัญญาเป็นคนมีคุณธรรมนะคะเป็นคนที่เรียกว่ามีความฉลาดแหลมคมนะคะพอมาอยู่กับเลข 6 เป็นเลขที่เกี่ยวกับความรักเป็นเลขที่เกี่ยวกับการเงินเป็นเลขที่เกี่ยวกับคู่ครองหรือว่าเป็นเลขที่เกี่ยวกับอารมณ์ดีเพราะฉะนั้น 5665 พอมาอยู่ด้วยกันเขาจึงเรียกว่าเป็นในลักษณะของเลขคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะคือสามารถที่จะใช้มันนี่หาทรัพย์หาโชคลาภได้ตลอดนะคะในทุกๆทางเนี่ยสามารถที่จะจัดสรรให้มันออกมาในทิศทางที่ดีได้นะคะเพราะว่าเป็นเลขที่ 5มันเป็นเลขปัญญาเนาะ6มันเป็นเลขเสน่ห์เป็นเลขความรักเป็นเลขการเงินเพราะฉะนั้นเลขปัญญาอยู่ติดกับเลขเสน่ห์การเงินความรักก็จะหมายถึงว่าเราสามารถที่จะใช้ปัญญาหาสิ่งต่างๆที่เราต้องการมาได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นหาคู่ดีโดยการใช้ปัญญาหรือว่ามีความรักที่ดีนะคะเพราะว่าใช้ปัญญาควบคู่ทำมาหากินก็หาได้ดีเพราะว่ามีปัญญาและมีเลขตัวเงินติดอยู่ด้วยก็คือเลข6เลข5เป็นเลขปัญญาเลข6เป็นเลขการเงินอยู่ติดกัน5665หมายถึงว่าใช้ปัญญาหาเงินได้ชัวร์ๆแน่ๆเลยเพราะว่า5อยู่ติดกับ6ปัญญาอยู่ติดกับดาวการเงินยังไงก็ใช้ปัญญาหาเงินได้แน่นอน 100% ประมาณนี้นะคะ กี่โมงแล้ว <laughs> สามทุ่มสองนาทีแล้วงั้นวันนี้ขออนุญาตจบในเรื่องราวของศาสตร์การพยากรณ์หรือว่าในเรื่องราวของการพยากรณ์ในรูปแบบต่างๆไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็การเอาสติกเกอร์มาติดว่ารถคันนี้สีนั้นสีนี้ก็เป็นแค่ในเรื่องราวของความสบายใจนะคะการเขียนบ้านว่าบ้านหลังนี้สีเขียวแต่ขณะเดียวกันบ้านทาสีขาวอยู่จริงๆก็เป็นในเรื่องของแค่ความสบายใจในเรื่องราวของเอาแผ่นทองแปะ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 ตรงทะเบียนรถก็เป็นแค่เรื่องราวของความสบายใจเอาจริงๆมันเหมือนกับการที่เราหลอกตัวเองอะนึกออกไหมหลอกว่ามันต้องดีทั้งที่ทะเบียนเป็นเลขเสียเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้ไปเปลี่ยนทะเบียนเถอะนะคะค่าธรรมเนียมอยู่แค่ประมาณ700กว่าบาทเองนะคะสำหรับรถยนต์แต่รถอื่นๆอาจารย์ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าคงไม่เกินนี้แล้วแหละนะคะ แล้วก็ส่วนป้ายทะเบียนเนี่ยอาจจะจองให้มันเร็วๆไวๆหน่อยอาจจะไปจองในเว็บขนส่งหรืออะไรก็ว่า